อืมกำลังสวยเลย เอาไหมคะกอใหญ่ๆแบบเนี้ย สีมาเร็วแบบเนี้ย นี่ก็เหมือนกันกำลังโตตามๆกันเลยนะ สีแดงมาป้ายแดงมาเนี่ย ทันใจ นี่ก็ยิ่งสวย เดี๋ยวจะบอกวิธีมันว่าทำยังไง ไม่ยากก็เลี้ยงบอนสีบ้านๆเนี่ย แต่ถ้าแบบนี้มันไม่สวยมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวตามไปดูในคลิปให้จบนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ อันนี้บอนสีชายชนนะคะ ออกดอกแล้ว เมื่อคืนไม่มีตัวผสม ไม่มีดอกที่จะผสม ก็เลยยกออกมาเย็นนี้ เดี๋ยวสักทุ่มหนึ่งรอให้เกสรตรงนี้ฟูนะคะ นี่ เห็นไหมเออเกสรตรงนี้ฟู สักประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วก็จะผสมเกสรนะคะ มันไม่มีเกสรตัวผู้ อันนี้ตัวเมียนี่พอดีเมื่อคืนนี้เนี่ยใบล่างติดพื้นเลย สงสัยจะร่วงโรยแล้วนะคะอันนี้แม่แยกบ้านสวนนะคะ ปลูกบอนสีเอาไว้ประดับบ้านเนี่ย ถ้าดินอุดมสมบูรณ์แล้วไม่ต้องไปปรุงอะไรนะคะ เนี่ยเป็นดินเก่าที่หมักเอาไว้แล้วเป็นประจำนะในนี้ นี่ เอาดินใส่ไปเลยครึ่งกระถาง ปลูกบอนสีนอกตู้สวยๆง่ายๆ ปลูกบอนสีแบบบ้านๆน่ะ นี่ อันนี้ก็ดินยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ดูจากต้นแล้วสดชื่นอยู่นะคะ ไม่เน่านี่แตกยอดแล้วนี่แตกกอแล้วเนี่ย แตกหน่อมาเร็วๆเนี่ย เพราะความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะใช้หน้าดินตามเอื้อมไม้ชะคานี่แหละปลูก เอาดินใส่ครึ่งกระถางก่อนนะคะ อันนี้สามต้นอยู่ด้วยกันเลยนะคะ อันนี้เพาะไว้เอามาจากการแคะหน่อแคะตานะ แยกหน่อออกมาแล้วก็เพาะชำใส่กระถางเล็กๆ พอมันโตแข็งแรงแล้วก็มาใส่กระถางใหญ่รวมกันนะปลูกให้เป็นฟอร์มกอมันสวยดี ปลูกบอนสีแบบบ้านๆนะคะ เอาวางนอกตู้เลี้ยงดูเพลินดีนะคะ แม่ใหญ่เอ็กชอบวางเลี้ยงนอกตู้ ก็รดน้ำธรรมดานานๆครั้งนะคะ ก็จะได้ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยอะไรก็ได้ ขี้เป็ดขี้ไก่ใส่ไปเลย มูลวัวมูลสัตว์เนี่ย เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่กับเพื่อนเอาน้ำมาลดก่อนนะคะ เดี๋ยวนะปั๊มน้ำก่อน <laughs> อยู่ใกล้มืออันไหนก็ใช้อันนั้นแหละรดนะ อุปกรณ์รดเยอะแยะเลยใช้อันไหนก็ได้ ใช้ถ้วยใช้แก้วตักรดก็ได้นะคะ แม่ใหญ่เอ็กอยู่ใกล้มือตัวนี้ อันนี้เหมาะสำหรับพ่นปุ๋ยพ่นฮอร์โมนนะคะ นานๆพ่นครั้งหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวจะไปวางไว้ใกล้ๆเพื่อนเขานะคะ เอาวางไว้แบบนี้แหละเลี้ยงนอกตู้มันสวยดีนะ ใครว่ามะ เหมือนแม่ใหญ่แอ๊กมะ <laughs> สนุกมองเลยนะ ว้าว ไอ้ยา กระถางร่วงเลย มันร่วงได้ยังไงอ่ะ กำลังสวย ย้ายที่ดีกว่า ก้นมันเล็กตูดมันเล็กไปหน่อย เอ้ยยาวอีกแล้ว มันจะโตให้ไหมเนี่ย <laughs> วันนี้ หมอนสีร่วงหล่น อ่ะตั้งเรียบร้อยแล้วเห็นไหมสวยเหมือนเดิม <laughs> อันนี้เป็นบ่อน้ำแม่แยกนะคะ ทำเอาไว้ รดต้นไม้โดยเฉพาะเราปลูกเยอะๆเนี่ยใช้กระบวยตักเลยทำกระบวยไว้กระบวยพลาสติกเนี่ย แล้วก็ใช้บัวตักลงไปเลยก็ได้นะถ้ารดเยอะๆเนี่ยนะคะ อันนี้แม่ใหญ่เอ็กผสมปุ๋ยอะไรลงไปเรียบร้อยแล้วปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็เติมลงไปทีละนิดอย่าใส่เยอะนะคะ มันก็ทำให้พืชงามแล้วก็อยู่ในกระถางนี่ก็เจริญเติบโตดีเห็นไหมคะนี่ นี่อยู่ขนาดอยู่ในน้ำนะ สีแจ่มมากเลยนะต้นโกสนนะ ก็ทำปลูกบอนสีง่ายๆแบบนี้ปลูกพืชอย่างอื่นก็เอาไปรดได้เลยนะคะน้ำในนี้ เป็นน้ำที่รดแล้วก็บำรุงไปในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวพาผู้ชมมาชมนะคะนี่ อันนี้บอนสีผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะเหมือนกันสองต้นนี้เดี๋ยวแม่แย่จะบอกว่าทำไมสีแตกต่างกัน อันนี้เขาอยู่ในร่มซีดๆนะคะแล้วก็ใบแก่จัดเต็มที่แล้ว ปกติถ้าเป็นแบบนี้ใบเขาจะเหี่ยวไปเลยทีนี้ มันมีวิธีที่ทำให้บอนสีสดชื่นกลับคืนมาก็คือรดน้ำแล้วก็เพิ่มปุ๋ยเข้าไปให้เขาเพราะว่าเขาขาดปุ๋ยนะ นี่อันนี้ดินอุดมสมบูรณ์ดีแล้วไม่ต้องเพิ่มอะไร พอใบใหม่มาก็จะสวยนะคะสีแจ่มเลย อันนี้พอ เนี่ยใส่ปุ๋ยขึ้นมานะคะเนี่ยเนี่ยดูพอใส่ปุ๋ยแล้ว นี่หลอดใหม่กำลังมาเลยนะคะ พี่แม่ใหญ่เอ็กใส่ปุ๋ยขี้ไก่ผสมแกลบนะคะเนี่ยอยู่ในนี้ ใบเล็กๆเขาจะเป็นแบบนี้ ยังไม่กัดสี พอใบ เริ่มกัดสีแล้วนะแต่ยังไม่ด่างไม่ป้าย พอโตมาจังหน่อยจะป้ายนะคะเอาสวยจริงๆก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้ดินเขาพอแล้วนะคะนี่เห็นไหม สีมันจะแจ่มต่างกันมากเลยนะคะสวยซึ่งอันนี้มันจะเป็นสีซีดๆนะคะ อย่าลืมนะคะใส่ขี้ไก่นี่มันก็เหมือนกัน อันนี้รดน้ำไปเมื่อกี้นี่โดนน้ำตกเลยคอแต่ว่าก้านแข็งนะ อันนี้พระนครนะคะ นี่ ก้านมันยาวมากก็เลยต้องใส่ไม้ค้ำ ได้สี่ใบ แต่ใบข้างล่างกำลังมาเยอะอยู่นะแตกหน่อดีดีอันนี้ก็เหมือนกันแม่ใหญ่แอ๊ก็ใส่ขี้ไก่ ขี้ไก่ผสมแกลบนะมันจะดีทำให้ดินร่วนซุยเนี่ยเห็นไหม ใบเล็กๆกัดสีมาเลยนะคะ เนี่ยนี่กำลังจะออกเหมือนกันนี่ก็ เนี่ย ใบเล็กมา แตกยอด อันนี้ก็พระนครเหมือนกันนะคะ มันเป็นหัว นี่ แตกยอดมาเลย ตรงกลางเนี่ยแม่ใหญ่เอ็กตัดยอดเขาตัดจอมเขาออกเนี่ย เขาก็เลยได้หน่อมาเท่าไหร่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ได้หกหน่อมาเลยนะ ก็เฝ้าดูตลอดถ้าใบแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะจะเด็ดทิ้งเลือไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กก็จะเด็ดทิ้งไปเลย ให้เขาเลี้ยงใบใหม่มานะคะเนี่ย นี่ใบใหม่เขามาแล้วเนี่ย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  ลายตาหน่อยนะ ไม่ถนัดการถ่ายแต่ว่าอยากถ่ายทอดประสบการณ์ให้ดูว่าการปลูกบอนสีนี่แบบบ้านๆมันง่ายนิดเดียวเองนะคะถ้าดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องผสมอะไรมากที่แม่ใหญ่แอ๊กผสมที่ผ่านมานั่นก็คือมันเป็นดินที่มันจืดๆไม่ค่อยมีอะไรก็เลยผสมเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ฮองเฮาก็ปลูกใหม่หัวใหญ่ๆนะเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้เอาหัวออกแล้วก็ให้เหลือแขนง ถ้าทำแบบนี้ใครชมคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าบอนสีมันกัดสีเร็วแล้วก็โตเร็วแต่ถ้าเราไปผ่าหัวมันจะช้านะคะ ผ่าหัวแล้วมันจะช้ากัดสีช้าถ้าแบบนี้ถ้ามันได้มาก็ได้เร็วนะคะเนี่ย ได้กี่หน่อนี่หนึ่ง สองสามได้สี่หน่อ อันนี้ห้าหกเจ็ดแปดได้เก้าเห็นไหมได้เก้า ถ้าแยกหน่อใครถนัดที่จะ เอ่อทำมาค้าขายนะวิธีนี้แม่ใหญ่เอ็กแนะนำเลยถ้าได้หัวมาเนี่ยหัวแก่ๆจัดเต็มที่เนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ ทำแค่นี้มันก็สบายๆง่ายๆนะคะเลี้ยงบอนสีแบบชาวบ้านนะคะ นี่เห็นไหมฮองเฮาอันนี้แม่ใหญ่เอ็กเอา น่าจะเอาหัวตรงกลางออกแล้ว นี่ ใบใหม่มาสวยเลยนะคะรดน้ำไปตะกี้เนี้ยนะคะ การบำรุงมันไม่ยากหรอกนานๆครั้งนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครั้งหนึ่งสามเดือนสี่เดือน หรือ ถ้าใส่น้อยก็ เดือนละครั้งก็ได้แต่อย่าใส่เยอะนะ ไม่แนะนำคนที่ใส่ไม่เป็นนะคะอันนี้แม่ใหญ่เอ็กเนี่ยรู้ว่าถ้าช่วงไหนดินมันจืดนะคะก็ดูที่ทรงใบมันสมๆก็ใส่สักนิดนึงนะคะ สักกำหนึ่งก็ใส่ได้นะคะ เห็นมาดูกระถางที่ตกลงไปเมื่อกี้เห็นไหม สีมันแจ่มมากเลยนะคะ ใบใหม่มาเนี่ยซึ่งต่างกันกับต้นนั้นเลยอันนี้ก็ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ก็กำลังกัดสีมา สีแดงสวยๆนะแม่ใหญ่ชอบอ่ะทีนี้มาดูเนี่ย อันนี้ดูนะ เลี้ยงบอนสีในน้ำก็ได้นะ นี่ แม่ใหญ่ทดลองเลี้ยงแล้วยอดมงกุฎนะคะ อันนี้ยอดมงกุฎซื้อมาแล้วมันไม่ป้ายมันเป็นยอดมงกุฎแผงก็ได้แบบนี้ เนี่ยเลี้ยงจนออกดอกเลยนะคะเนี่ยก้านใหญ่ใบใหญ่มา อยู่ในนี้เขาก็อยู่ในน้ำนี่แหละนะคะเนี่ย ป้ายก็ยังอยู่ยอดมงกุฎ เนี่ย เลี้ยงในน้ำได้แน่นอนนะคะไม่เน่า เพราะว่าน้ำไม่ได้เค็มมาก เอาละวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวชมบอนสีติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ